สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์อนันตสุข ครูโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม จังหวัดนครสวรรค์ ขอนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน เพื่อส่งเสริมการคิดวิเคราะห์วิชาประวัติศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เป็นสาระหนึ่งของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งมีความสำคัญในเรื่องของความเป็นมาเรื่องราวของประเทศชาติ การจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ จะต้องจัดกิจกรรมที่นำผู้เรียนที่มีความหลากหลาย มีการวัดผลและประเมินผลในรูปแบบของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การประเมินสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทางประวัติศาสตร์ตามหลักสูตรนั้นจำเป็นต้องมีวิธีการเรียนการสอนที่เป็นกระบวนการมีขั้นตอน เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ให้เกิดการพัฒนาการคิดที่มีประสิทธิภาพ วิธีการหนึ่งนั่นก็คือวิธีการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ เป็นวิธีสอนวิธีหนึ่งที่ช่วยผู้เรียนให้รู้จักมีเหตุมีผล รู้จักคิดอย่างเป็นระบบมีการตั้งปัญหาตั้งสมมุติฐาน ค้นหาคำตอบทางสมมุติฐาน แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง มีเหตุผลนำคำตอบนั้นมาวิเคราะห์ ตลอดจนสรุปเป็นข้อเท็จจริง และอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ได้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย นั่นก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่นำมาใช้ในการฝึกในยุคแห่งสารสนเทศในปัจจุบัน ซึ่งเป็นลักษณะของการผสมผสานในลักษณะของการเรียนรู้แบบเผชิญหน้า การเรียนรู้ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้และมีการพัฒนาผู้เรียนด้วยประสิทธิภาพของการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายทั้งออนไซต์และออนไลน์ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยจึงมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ และการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ดังกล่าว วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ผ่านเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบ เพื่อศึกษาเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน การดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการของขั้นตอนวิจัยเชิงทดลอง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในการเรียนรู้ หนึ่ง ทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน เพื่อส่งเสริมการคิดวิเคราะห์วิชาประวัติศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์หนึ่ง และภาพรวมรวมถึงทุกด้านย่อย สอง คะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ก่อนและหลังเรียน พบว่านักเรียนมีคะแนนหลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบห้าจุดเก้าสอง และมีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ แปดจุดศูนย์สาม นั่นคือนักเรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาประวัติศาสตร์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์หนึ่งเช่นเดียวกัน หัวใจของการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ คือศึกษาอดีต เรียนรู้ปัจจุบัน และทำนายอนาคต การจัดการเรียนรู้ในที่นี้เป็นเพียงวิธีการหนึ่ง หากมีข้อสงสัยในบทความวิชาการหรือการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ติดตามครูโยได้ที่ เฟซบุ๊ก ณัฐวัฒน์ เอ เอส ขอบคุณครับ